ดูดวงชาวราศีธนู เตือนแล้วนะ กลับไปสิบเท่า อำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาแบบนี้มีอำนาจบุญบารมีวาสนาสูง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะได้ไล่ลำสังสรรค์ เกิดความแช่มชื่น เกิดความราบรื่น เทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า ส่งมอบดวงแก้วมณีนะผมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้กลับไปสิบเท่าได้ร้อยเท่าหมื่นเท่า ทำชั่วกลับไปแสนเท่าจักรวาลหมื่นล้าน โชคชะตาของท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยการยืนหยัดต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว สิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร การจัดหนักจัดเต็มมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะทำให้ท่านรุ่งเรืองฮึกเหิมในอำนาจบารมีอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเดอะซันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านอาจจะได้พบได้เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กหรือใครบางก่อนมามาตั้งแต่อดีตชาติ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูชี้นำทางให้ท่านได้เห็นทางแสงสว่าง อย่ามัวแต่หลงมัวเมาเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปีศาจหมู่มารนางมารร้ายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันจะพังพินาศ นับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองจะเจริญรุ่งเรืองท่านจะได้รับโอกาสทองเหนือกว่าคนอื่นเขา ระบบเอเมอรัลบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้ชาวราศีธนูเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญใครคิดร้ายมากลับไปสิบเท่า การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่ง The Fool ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นฟ้าผ่า The Tower เปียงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน The Lover แทบจะทนไม่ไหว การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตา อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะได้รับถ้วยทองโอกาสทอง โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จ การได้รับถ้วยทองโอกาสทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การที่ท่านส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะมีการชิงไหวชิงพริบการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่งชาลอต ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การที่ท่าน จะได้รับอะไรบางอย่างท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้วางแบบแผนไว้ล่วงหน้า นะครับผมชั่งตาชั่งให้ดีนะครับใครบางคนที่ของ้อคืนดีถ้าดีได้ก็ดีไปนะครับผมแต่ต้องใช้สติปัญญาเข้าแก้ไข สติปัญญาที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกการเรียนรู้อันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านให้ท่านศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์ ค้อนจะทุบตรงกลางหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านโยนทิ้งลงแม่น้ำไปอย่าไปสนใจ เพราะนั้นราชสีห์มานอนซบตักเมื่อไหร่อำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียให้ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีตั๋วรอแล้วอำนาจบารมีวาสนาอย่ารอช้าปีศาจหมู่มารจะพังพินาศ ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์อย่าไปสนใจกับปีศาจหมู่มารให้มาก ทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านพยายามลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปีศาจหมู่มารให้ท่านขอพรจากทวยเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้นำทางซึ่งความประสงค์สำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ระบบอาบน้ำมนต์แก้ไขสิ่งชั่วร้ายให้มาลายหายไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดครับจิตใจตั้งมั่นยูเทิร์นกลับมาอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มีความรักเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีใครบางคนพร้อมที่จะตีข้างหลังท่าน เพราะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน นะผมท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมันตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านแล้ว เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับผมท่านจะได้รับผลไม้อันยิ่งใหญ่ การรื่นเริงสังสรรค์เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวชั่วร้าย การตัดสินใจนะครับจะทำให้ท่านตัดสินใจอย่างน่ากลัวท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองถ้าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะผมถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็ย้อนกลับไปสิบเท่าไม่ต้องสงสารเขา เพราะที่เขาทำกับเราล่ะ นะครับท่านอดทนอดกลั้นมานานแล้วนี่นะผมพอตอนโดนทำนะผมก็โกรธพอตอนไม่โดนทำหายโกรธจะคืนดีให้อย่างนั้นมันถูกต้องหรือยังไง อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามากับตัวท่านไม่ใช่นับครั้งได้นะ นะผม นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเดวิล ชิงไหวชิงพริบปีศาจหมู่มารนางมารร้ายกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งนะครับผมตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาให้ท่านมองการไกลจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะผมทางช่องจะได้ทำคลิปดีๆของชาวราศีธนูให้กับท่านมากๆนะครับ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยถูกรางวัลแจ็คพอตให้ร่ำรวยครับสวัสดีครับ